สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ต้มหัวปลาแซลมอนนะคะ แซลมอนแซลมอนนะคะเนี่ยค่ะ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟนะคะ ได้หัวปลามากิโลนึงนานแล้วนะอยู่ในฟิตนะคุณผู้ชมค่ะ มันก็เลยต้อง ลื้อมาทำกินให้หมดเอาไว้นานมากก็ไม่อร่อยนะคะ บางคนเขาก็เอาไปย่างนะ แพ็คหนึ่งก็80 บาทนะคะ ที่เขาเอาไปย่างก็นิดเดียวนะ10 บาท15 บาทนะคะ มะขามมาใส่แบบนี้เลยนะ ไปค่ะไปกินข้าวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนื้อมันก็มีนะคะเนี่ยค่ะ เนื้อก็มี ถ้าอร่อยก็พริกสักหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวมันจะใส่พริกนะคุณผู้ชมค่ะ ต้มปลา แล้วก็นึ่งฟักนะคะ ฟักนี่ ลูกใหญ่มากเลยนะนี่เหลือ มันกินมา 2-3 วันแล้วก็เหลืออีกมันก็เลยเอามานึ่งต่ออีกนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็แกงอันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะ นะคะ หัวปลีใส่หมู3 ชั้นนะคะยังเหลืออยู่นะคะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ ก็จะต้องมาเก็บล้างอีกนะคะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกินข้าวกันนะคะไปค่ะตอนนี้ก็ใส่พริกแล้วนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปกินข้าวกันค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็เอาปลามาเติมอีกชิ้นหนึ่งดูให้มันน่ากินนะคะ โอเคคุณผู้ชมมากินข้าวค่ะ วันนี้ก็นี่ค่ะ เปรี้ยวกำลังดีนะ หักพริกใส่ก็ น่ากินแล้วนะคะนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ไป มันมากเลย เราต้องทำออกเปรี้ยวๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ จะได้ตัดเลี่ยนนะคะ ปลาแซลมอนนี่มีโอเมก้า3เยอะมากเลยนะคะ ควรกินนะคะ แกงเหลือไว้ก่อนค่ะ นี่ฟักเอามาจากบ้านนะคะ จากทางเหนือแล้วนะคะ แน่นเหรอคะ ข้าวเหนียว เผ็ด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 พริกนะ เจอพริก ปลาแซลมอนมันมันมากเลยนะ ต้องเอา แกงหัวปลี แก้เลี่ยนได้นะคะ อันนี้หัวหอมนะคะ พริกนี้อบให้กรอบนะคะ ก็เอามาหักใส่นะคะ ใบมะกรูดก็หน้าบ้านค่ะ โอเค นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ ไว้เจอกันค คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ